ลิปไงกดเข้าไปแล้วหาคำว่าคลิปอะ
แน่เหรอ
อ่าใช่แล้วหาคำว่าคลิป
อยากไปดูไอ้เนี่ยเล่นอ่ะไอ้ลอนดอนอะไรเนี่ย
ไปเลือดมีเป็นพันเลยวะ
ชื่ออะไรวะไอ้ไหวลอนดอนปะวะ
พี่
อ้าวเฮ้ย
ใครเข้ามา
เฮ้ย เนี่ย
แกปะ
คลิปไงกดเข้าไปแล้วหาคำว่าคลิปอะ
อีกเบล แน่เหรอ
ห้องไอ้นี่ก่อนไหม
ใช่แล้วหาคำว่าคลิป
ไม่รู้ว่าใคร อยากไปดูไอ้เนี่ยเล่นไอ้ลอนดอนอะไรเนี่ย
ไปเลือดมีเป็นพันเลยวะ
ชื่ออะไรวะไอ้ไหว
เนี่ย
อ่าใช่แล้วหา
เนี่ยวะ
เนี่ยฮัลโหล
อะไรนะครับ
เนี่ย
ในทิศ
มุมเนี่ยออกมาดิมุมเนี่ยออกมา
เทียนี่มีคนชื่อเนี่ยได้ยศสูงมาก EMD อ่ะ เคยเคคู่อีก
User was moved to your channel.
อ่ะ
อ๋อเนี่ย
มาแล้ว
เนี่ยมาแล้ว
อ๋อซ้อมสเปรย์เปล่า
ไหนไอพี่
ยิงเนี่ยยิงหวยเนี่ย
พี่อันยศสูงกว่าพี่เนี่ยนะพี่
หวยเนี่ย
เนี่ย
ผมเล่นได้เท่าเนี่ยก็สุดยอด
ส เปรย์หัวค้างเลย
ผมรู้แล้ว ผมไม่ค่อยชอบสเปรย์เท่าไหร่
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ชอบยิงผมไม่ชอบกดตัวที พี่เบลมันเลือกทีมไม่ได้เด้อ
ลงไหน ลงไหนลงไหน
ตรงหมู่บ้านเลยขวามือเอ้ยเมืองดีกว่าเมืองดีกว่า
เมืองใหญ่ๆสีส้มมาเหรอ
ไหวไม่ได้นะยังไงวะ M4 จังหวะมันยังไงวะพี่ไหว
หันหน้าไปทางไหน
เหมือนเดิมเหมือนที่พี่สอนอะไปยิงค้างให้รู้
เดี๋ยวจะสอนอีกเนี่ยลอดล่มไกลๆหันมาหันกดเวลาหันแต่ว่าเวลาลดลงไวต้องกดซ้ายขวาไวๆใช่ไหมอันเนี้ยถ้าจะลอดแบบไปไกลๆอ่ะหันเมาส์ซ้ายหันเมาส์ขวา
เพื่อขอปิดเสียงก่อน ก็คือเราต้องยิง
ให้มันเอียงซ้ายขวาไปแหละ
ไปเดี๋ยวก็รู้
เกิดในเมืองวะ
ไม่รู้จะรอดป่ะนะ
พี่ทำไมผมเลือกตัวไม่ได้วะพี่ผมเข้าของพี่เบลไม่ได้
ตอนยิงทูแท็บได้นี่หว่า
อยู่ไหนอะ
ผมว่าไอเวิร์กช็อปเนี้ยมันไม่จำเป็นนะสำหรับผมอะ เพราะว่า เขาไม่ค่อยสเปรย์กัน
ว่า
ระยะไกลเขายิงเป็นชุด
ยิ่งยศสูงอ่ะยิ่งไม่ค่อยได้สเปรย์ยกเว้นแต่แบบ solo site คนเดียวอะไรเงี้ยถึงจะสเปรย์กัน
โอ้จะตายไม่รอดแน่
ชิปไงมันชิปยิงหัวใช่ปะล่ะ
โอ้แต่ไม่รอดไม่รอด
มากกว่า
อู้เข้าไปของพี่เบลเลือกทีมไม่ได้
คือเองเข้ามาตรงไหน
เข้ามาหน้าเลือกทีมอ่ะ
เนี่ยยังเข้ามาได้เลย
พี่เดียวเข้าได้อ่ะ
ก็จะแบบอีก
ในลองสเปรย์อยู่ที่ได้ปะ ไอตัว R เนี่ยตัว R หัวตัว R เนี่ย ตัว R เนี่ย
เนี่ยยศอะไรแล้วเนี่ย
คือเกควายเพิ่งส่งมา
ก็พี่เบลออกไปแล้วไงพี่เนี่ยเลยออกพี่เบลเลยเข้าได้เอ้พี่เนี่ยเลยเข้าได้
ใช่เองก็ไปไอ้นี่ก็ได้เหมือน เปิดเวิร์กช็อปมาก็ได้
อย่าขึ้นเหมือนเดิมเนี่ย
เข้าไม่ได้
ยศอย่างมึงอ่ะมึงยศอะไรพอ
ยศ AK คู่พี่
กูไม่เชื่อหรอกไอ้เหี้ย AK คู่มึงจะมาฝึกสเปรย์ทำเหี้ยอะไร
ไม่มี AK สองก็บอกไงเลยพูดว่า AK คู่
ยศอะไร อย่าไปเล่นเลยเหี้ยโนว่าเหี้ยเล่นทำไม AK เหี้ยเล่นพีเอตี้ดีกว่า
คือแล้ว
เดี๋ยวว่าต้องพีเนตี้เดินยิง โดดยิงได้ด้วย
อ๋อไอ้ปืนที่กูชอบเล่นนะ
50 นัดอะ
เออเหี้ย
ปืนอะไร
เล่นทำเหี้ยอะไร AK
90
มึงเล่นยังไงมึงก็ยิงไม่ได้หรอกกูพูดเลย
ศูนย์ไง
ถ้ายิงได้เหรอพี่ กดคลิกไง
นี่อยู่ไหนอะโดม
ตายแล้ว
ฮะ
ตายแล้ว
เอา
ลงแขก
พี่ลงแขก พี่โดนลงแขก
เขาลงพี่ครับ
หนึ่งโดม
ไอพี่ผมอยากรู้ไอ้เหี้ยพวกเกตโดมันทำยังไง
ผมจะไปไหนกันเนี่ยผมจะไปไหนผมไม่รู้เลย
ไอ้พวก
งั้นก็ดิดมาก็ได้นะ
ไอ้ซอมบี้
เอาหนึ่งขอค่าก่อน
กันเหมือนนั้นแหละ
ไอ้พี่เล่นน้ำตา
แป๊บนึงนะขอล้างมือ
เซ็งยิบหายเลยจะขึ้นจะไปขึ้น DMG แล้วไอ้เหี้ยเสือกไปแพ้ไอ้เหี้ย
ไอ้กีตาล่วง
เพื่อผมชนะมา3ตาติดแล้วเนี่ย เสมอตาหนึ่งแล้วก็ขั้นแพ้ตาหนึ่งแพ้ขั้นชนะ3ตา
เดี๋ยวพี่ไปถอยนี่มาใหม่ไปดูป่ะ
เรียวตามผมมาหน่อยเนี่ย
อ๋อ300กว่าบาทนะ
ดูสติ๊กเกอร์สิ
สติ๊กเกอร์สิ
เออสวยดี
พี่หวายเขาจะบอกราคา
ไปถอยนี้มาใหม่อ้าวกูไม่ได้เป็นตำรวจ
แต่เขาจะบอกราคาสติ๊ก
ไปเลื่อนไปไกลๆไงวะเนี่ย
ไงบวกลบไงบวกลบซ้ายมือ
ไอ้หวานมีฮอปเป็นลูกกิ้งเป็นเปล่า
บอกพี่หวาย
ฮะ หวาย กิ้งเหรอ
โดม
พี่หวายอย่างงี้พี่
มาเล่นกันตายละ
นะ
ดูดิอย่างงี้พี่
ออกยังออกยัง
ออกแล้วออกแล้ว
เนี่ยนี่พี่พามาด่านนี้แล้วออกมา
อยู่ขึ้นไหม
สวัสดีคนดูด้วยครับ
ไปดูด้วยไปดูด้วย
มันเอาไว้กระโดด
มันเริ่มติดแล้วมันเริ่มติดแล้ว
มันเล่นยังไงวะเกมนี้
มันจะรู้สึกพุ่งๆอ่ะมันเอาไว้
วันแรกนะฮะ
โค้งเว้ย
เออใช่ใช่มันจะแบบมันจะ วีฮอปไปสักพักหนึ่งมันจะพุ่งๆใช่ไหม
มันไม่มึนหัว
เอาไว้
ผมมึนหัวนะ
เนี่ยเข้ามาน้องพี่เนี่ย
มันกระโดดแล้ว
พี่มึงเชิญผม นี่พักก่อนนี้หัวร้อนไอสัตว์เอ้าเข้าไม่ได้ห้องบัส
มา ได้ละ
เข้าได้ละ
เนี่ยอีกเนี่ยคิวขึ้นมา
อะไรนะ
คิวขึ้นไหมคิวขึ้นไหม
เอ๊ะเราต้องให้
ไม่ขึ้น
คู่แบกพี่หวาย
ไอ้เขามา
อ้าวพี่เฟอร์โน่ผมแม่งหลุดว่ะพี่
แต่เฮียอะไรยศเอเคคู่มันยศที่กูเล่นไม่ได้เฮีย
นี่ไงก็พี่เอเคคู่อยู่นะ
ตอนนั้นพวกเนี่ยไปพาพี่เล่นแต่ว่า
เล่นไม่ได้แล้วตอนกูเล่นติดไปเล่นพวก LE แล้วไอ้เฮียแล้วเล่น LE แม่งเล่นช้าอ่ะกูเลย เล่นกับ AK คู่ไม่ได้กูต้องหาพวก DMG มาเล่นอะไรเงี้ย
แต่ว่า หน้านี่ตึงอะตอนนั้นอย่าไปเล่นกับทุกทีอะ
ตึงเลย
ตึง
รีบซื้อปืนอ่ะ
ยศมอนยศใครกันยศมอน
ไม่เกี่ยวกับยศเขาหรอก
เขายศสูง
ไม่เกี่ยวกับยศสูงหรอก
AK คู่อ่ะโง่ทุกคนโง่กับทุกคนพูดเลย
ก็เหมือนโนวาแหละโดม
แต่มันเข้มนะเว้ยแบบมันดุมาก
ไม่เข้มไม่ดุเลย
ระเบิดมันดุ
เฉยๆมากผมพูดเลย
ระเบิดมันดุ
เล่นยังชิวอยู่เลย
เออพี่ต้องไปเจอ LEM ของจริงพูดเลย
ไอเอ็มคืออะไรอะ ไปเคคู่ไปใช่ไหม
มันยังไงวะพี่หวายตอนเราเนี่ย
เข้าหน้าต่างแรกไปเลย
แบบอ่านนี่เหรอ
ซ้ายล่าง
สอนยังไงนะ ทำให้ร่อนล่มเลย
ไอ้อ่าน LE อยู่เลย
พี่อ่านโหดไหมพี่เนี่ย
มันแถบแม่นเนี่ยนะโหดอยู่
แม่นหัวหรือแม่นตัวพี่
หัวดิ อ่านยิงยังเออ
แล้วแต่เฮียส่วนมากเขาไม่ มันแล้วแต่เฮีย
แต่จังหวะเนี่ยเนาะเนี่ยเรียกว่าเล่นดีดีกว่า
คือมึงเอ้าพี่โดพี่
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
ไม่งั้น
ไอพี่ผมเล่นไม่ได้ว่ะผมเลิกทีมพี่เบลแล้วเนี่ย
ไม่งั้นเขาไม่ขึ้นสูงๆได้หรอก
ยิงหัวพี่เบลเลยเด็
บ้า
ให้พี่เบลตายเลยเอาผมจะได้เล่นด้วยไง
เนี่ย นั่นแหละ
โนโนโน
อุ้ยยิงหัวพี่เบลหน่อย
โนโนโน พี่หวายพามาด่านไหนเนี่ย
พี่หวายมาคือพี่เบล
ไม่เป็นหวายไม่เป็นทำ
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ
กระโดดหันซ้ายออก
ฝากกดไลค์
พี่ทำไมผมไม่เล่นล่ะ
กด follow
พี่เบลแล้ว
Twitch ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อ้าว
ลอดลมไกลๆไงนะ
ไปสังเกตการพี่หวายด้วยพี่หวาย
มาแท็บสู้กูแบบพอมึงจะขึ้น AK ควายได้ต้องแท็บสู้กู
ก้มหน้าลงอีเนี่ยแล้
อ่า
วสมมติหันตอนเดินซ้าย
ชนะไอ้เหี้ย ใช่ปะ
แท็บ
เดินขวาเนี่ยเห็นปะ
แท็บคืออะไรวะพี่
อ่า
สมมติเรากดเดินซ้ายแล้วก็หันลบหันเมาส์ไปทางซ้ายพร้อมเดินซ้ายแล้วก็หันลมทางขวา
จะนัดไง แต่ก็ทีนะให้โดนหัว
ครับแล้วก็ซ้ายแล้วก็ขวาเข้าใจปะ
ฝ่ายทำอะไร
แต่ต้องรอตัวมันเอียงไว้ก่อนนะตัวมันเอียงไปทางขวา
อยากจะแม่นนะมึงต้องยิงบอทวันละ
รอเนี่ยมาถึงยัง
เอียงซ้ายเหมือนงูเลื้อยอ่ะ
พันตัวไอ้เหี้ย
แล้วทำไมผมไม่ได้เล่นล่ะทีเนี้ย
ซ้าย
เอาพี่หวายอยู่ไหนวะ
ใช่ปะเอียงแล้วก็
ก็สังเกตการณ์บ้างดิ
เข้ามาด่านหน้าแล้ว
เอียงขวา
เอาเป็นอ่ะ
ขึ้น
ขวาก็
อ่า
ไงอ่ะ
หันขวาเอียงซ้ายก็หันซ้าย
อ่า
นะกระโดดเฉียงไง
มันจะไกลขึ้นเรื่อยๆแต่ถ้าจะลงพื้นเร็วๆก็คือซ้ายขวาซ้ายขวาก้มลงข้างล่างเดี๋ยวซ้ายขวารัวๆเลยใช่ปะ
ก
อ่า
ดไอ้นั่นน่ะหินน่ะ H I N D ข้างกำแพงอ่ะมันมีบอกอยู่
ตรงเต็นท์เลยเนี่ยใต้ตีน
กระโดดเฉียงขึ้นทางซ้าย
พวกเราจะปะทะ เหี้ยแล้วชิบหายแล้วกูไม่ได้ปืน
อ๋อ
แต่ชีวิตนี้ ลาก่อนอีกเนี่ย
ฝ่ายลองทำแบบเซียนๆนี่
ลาก่อนยังไงไม่ตาย
ตายก็บ้าแล้วเนี่ยมันตามมาแล้วเนี่ย
นี่ไง อ่ะอินเฟอร์โนแล้ว
อันนี้มัน
ไม่
ตรง
ขั้นใน
เห็นมีคนอยู่เลย
ไหนแล้วนะ
นี่เฉยๆแต่ต้องแบบขั้นสูง
เยอะเลยหารีบหาปืนอะ
อะไรนะ
ๆขั้นแบบ
เหมือนเจอรถตำรวจเลย
การอ่ะ
ก็ไม่สำคัญ
อะไรวะ
พี่หวายอยู่ไหนพี่หวายอยู่ด่านไหน
ขั้นแบบยังไงอ่ะสูง
ที่ด่านต่อไปผ่านด่านเมื่อกี้มา
ปล่อยยากๆอ่ะที่ แบบมันยากๆอ่ะ
เออยิงบอทวันละพันตัวนี่ต้องเข้าแมปไหนฮะ
เวิร์กช็อปอะไรก็ได้มีหมด
โอ้ชอบ
ถาม InsaniaCH เลย ถามเนี่ยเลย
ขึ้นไงอ่ะเอาผมมาละ
มันโปรพี่เออ
เออแบบนี้ผมขึ้นไม่เป็นพี่ไหว
อันนี้กระโดดธรรมดา
เหี้ยแล้วทำไมกูค้างอยู่ตัวเธอตัวที่พี่เวลตายวะ
เอ้า
ขึ้นไหน
ไหวละ
ไปไหน
ขึ้นน้ำพุ
เนี่ย อะไรไง
กระโดดเลี้ยวเหมือน bhop อะช่วงเลี้ยวมันจะได้ความเร็วที่ไกล
ปุ๊กปิ๊กยังสบายดีอยู่ไหม
สบายดีอยู่ไหนอะ
นี่ผมลืมว่ะ
ตึก
ผมใช้ spacebar กระโดดนะเว้ย
เอ๊ะนี่มันด่าน Inferno ไม่ใช่เหรอพี่
ก็ผมแม่งไม่ค่อยใช้หรอก bhop พี่อะไม่ใช่ออฟ
ฝึกกระโดดตรงๆก็ได้
เฮ้ยตายเฉยเลย
ตายเหรอ
ง่ายๆคือ boost ไอ้เหี้ย
มันตายมันตาย
พี่ฟุกเล่นเกมอะไรอ่ะ
ง่ายสุด
ได้กระโดดตรงๆก็ได้พี่ไม่ได้ bhop อะไร
ระวังนะระวังนะหลบหลบแล้วนะ
กระโดดนั่ง
แต่ว่ามันต้องสุดเปล่า กว่าการกระโดดปะ
เออ
ช่วย
แล้วไปไหนต่อ
ตายปะ
เออ เขา
เก่าอย่างเนี้ย
ที่นินจาไง
ฝ่ายเอาใหม่แบบนี้ยังไม่เซียนพอ
อ้าวเหี้ย
ตกเฉย <laughs> อาลินคอนอยู่ไหน
แตกตัวนึง
เออนี่แหละพี่หวายที่ผมถามเนี่ยแต่ตรงเนี้ยแหละไอ้ window หน้าต่างเนี่ย
เป็นอันเนี้ยไม่เป็น
อ๋อเนี่ยมาแล้ว
มันกระโดดได้ไหม
อันเนี้ย ไม่จำเป็นต้อง bhop
พี่เด้ตรงไหนของด้วยนะ
ได้
ไม่จำเป็นต้อง bhop อันเนี้ย ใช่ป่ะพี่ไหว
เออ
เอ้ยใครโดดลงไปวะ
จำเป็นเลย
ก็ไม่ได้ใช้ตลอดนะพี่ครับมันใช้แค่ว่าแบบบางจังหวะที่เราจะไปตรง
มันไวกว่าไงพี่โดมมันไว
เออดูแล้วมันใช้จังหวะที่ว่าพี่สำหรับพี่นะพี่ว่าใช้ที่ทำเป็น
เฮ้ย
ไปตัดคนอื่นยังว่าไป
ผมไม่เห็น
จังหวะไปตัด
ตัด
ผมไม่นั่งดูแข่งเขาไม่เห็นคนเก่งเขาไม่เห็นจะ bhop เลย
เขานู่นเขากระโดดออกขวาไวกว่าทางนี้ เฮ้ยไอ้นี่เองต้องเอานี่ไปดูเดี๋ยวพี่ให้ดูชาวอ่ะเล่นโคตรเก่ง
ไปหนึ่ง
bhop ทุกตลอดเวลา เป็นคนติด
อี
ผมอยากจะรู้ว่าคนบีฮอปมันไม่มึนหัววะ
bhop เก่งมาก ชาวทีมชาวนายไอชาวอ่ะ
สวัสดีทุกคนนะฮะ
อะไรวะ
หัน
เรา
ผมชอบ
เดินตรงๆก็ได้เนี่ยหันเฉียงๆอ่ะ
คือว่าเราไม่ได้เดินซ้ายขวาเรา
นั่นแหละแล้วเรารู้สึกว่าหัวมันพ้นเราก็โดดเลย
อยู่ไหนอะ
โดนแล้วมันอยู่บนตึก
โดม
เจะได้นะ
เฮ้ยเฮีย ไปไหนเนี่ย
เรียบร้อย
ได้เลยอย่างเงี้ย
back to lobby ได้ปะ อ้าวตายอ๋อ
เนี่ยอยู่ตรงไหนอะ
แล้วทำไมมันหัวทำไมมันไม่เกิดวะพี่ไหว
อยู่ NNE อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไม่ดูข้างหลังอะ
ฮะ
มันไม่เกิดอะ
E8 หรืออะไร
อะไรนะ
ใครไม่เกิด
ข้างหลังอะมันเป็นเลขอะไร
แต่ก็ไม่เกิด
D7
ตัวอะไร
เฮ้ยพี่เบลตามผมมาดิ
D7
7D เหรอ
พี่ พี่เบลตามผมมา
D7
โอ้
อยู่ไหนอ่ะ
8
ได้ไหม
ฮะ
8
มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ตรงแคนเบอรี่อะ
ไม่รู้จัก
เฮ้ย
กด M ดูดิ
ว่าตอนแรกที่พี่ไหวบีฮอปปวดหัวปะ
ดูสี่เหลี่ยมมีเสน่ห์อยู่ตรงไหน
พี่ไหว
ปัดเมาส์ทันปะ
ครับ
ว่าผมเจอรถ
มันสร้างด่านซอมบี้ยังไงอะพี่ ซอมบี้ไล่ฟัน
เป็นครับ เรียบไปละ
แต่ซอมบี้เฉย
ตายหนึ่ง
อยากเล่นซอมบี้
ป้างไอ้นี่ก่อนไหม
เดี๋ยวไปเล่นเล่นนี้ทีไปละ
เฮ้ยตามผมมาก่อนพี่ตามผมมาเล่นเล่นสไนยิงกันก่อน
ต่างจังเกิลอยู่ แต่เขาพี่เขาชอบเนี่ย
หา
ให้ทำซ้ำได้
มีคน
ตรงไหนวะอีเสน่ห์อยู่ตรงไหนวะ ไอ้หวาย D8 อยู่ตรงไหนวะ
เฮียอ่านแม่งเล่นไม่รออะไรเฮียเอ้ย
D7 ผมอยู่ D7 ไอ้ D8 แล้ว
แต่ไม่ซื้อมีดสักเล่มอ่ะ
เอาเหรอพี่ไหว
มาไอสัตว์ LE มีบูทแล้วไอสัตว์ ไปเล่นแล้ว
อาสามใครอ่ะ
เฮ้ยดีเซอร์นี่ผมยิงไม่เป็น
เฮ้ยผมมีรถว่ะให้ผมขับไปทางไหนอะ
รับหน่อยเด
พี่ไหวทำไมพี่ไหวไม่ได้ผม
ไม่มีรถเหมือนกัน
ฮะ
แต่หมดละ
ให้พี่มาให้ผมดูเลยเนี่ยการตกอ่ะ
มันไม่มีกุญแจทำไงอะ
ให้มันต้องให้หัวพ้นอ่ะ
ต่อตรง
ต่อตรงทำไงอะ
ระวังมีคนแอบทิ้งไว้นะ
ก็คือถ้าเราทำช้าๆมันง่ายใช่ไหม
อ๋อ
พี่หวายมายิงกับผมเลยพี่
ประชาก็โดนยิงตายเด
เฮ้ยผมไปเล่นอะไรอ่ะอ้าว
แต่ถ้าช้ามันก็จะง่ายอ่ะ
ต้องวิ่งกันตรง
เห็นปะ
เกด M ดูหน่อยอยู่ตรงไหน
ได้ชัวร์
ต่อตรงทำไงนะ
ไอครับผมแล้วก็ตรง เห็นบ้านด้านซ้ายบน
เออไปดีกว่า
สายเส้นที่
ร้อนหัว
สาย
อันไหนพี่
ร้อนกระโดด
สองเส้น
หวาย
ขึ้นไม่ได้หัวร้อน
ที่ขวาไป
อ๋อได้ละ ไปไหนอะผมไปไหนอะ
แคนเบอรี่ดิอยู่ตรงไหนตอนเนี้ยกด M ดูอะ
แคมเบอรี่มันอยู่ตรงไหนอะ
ด้านล่างเห็นไหมดูสี่เหลี่ยมก่อน
เร็วอะไรวะเนี่ย
ว่าอยู่ตรงไหน
ผมอยู่ตรงสี่เหลี่ยมตรง25
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอ
ฝ่ายไม่ได้อยู่ตรงกลางอ่ะพี่
ผมอยู่D7
เลี้ยวขวามาหันขวามาขวามา
ฮะหันขวา
หันขวามาเลยเออขวามาเลย
กูจะได้ไปนอนแล้วพี่อี ตัด
หันมาทาง ESD
พี่หวายรีบไปไหนยังไม่ไปพี่
ED ผมหันมาทาง ED อ่ะ
เออกู
E E S E เออผมหันมาแล้ว
เออนั่นแหละขับตรงมาแล้ว
กูต้องอันนี้ให้ได้กูถึง
ขับตรงมาเลยเดี๋ยวเจอเลย
พี่มีรถปะ เฮ้ยผมเจอคนเว้ย
เพิ่งขับมารับก่อนขับมาเอา
เออผมยังไม่ห้าวหรอก
เออ
จอดไม่ได้นะถ้าดับเครื่องคือต้องต่อตรงใหม่
ได้
อ๋อได้ได้ ผมหันไปทาง SE อ่ะ8
เอาพี่บอก แล้วอ่ะ
ไม่ยาก
เอ้ยพี่หวายอยู่ไหนวะ
ซ้ายหน่อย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 ซ้ายซ้ายซ้าย
เอ้ยพี่หวายอยู่ไหนอะ
ตรงมาเรื่อยๆเจอเห็นยังเห็นบ้างยัง
พี่หวายอยู่ห้องไหนอะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว มีรถป่ะพี่อ่ะ โอ้ยขับรถได้ห่วยมาก
เฮ้ย
อันนี้ต่อตรงมาปะเนี่ย
ต่อตรงมามันไม่มีคน
ไปซัดได้สองคนแล้วกันที่
ความเร็วบอก
ไปดิ
บอกว่าเจอ อ่ะ
140
เหี้ยมี200 ดอลเนี่ยหรือว่าทำไงดีได้
โอ้ยผมต้องเปลี่ยนปุ่มแต่ว่ะ
กดคู่ตัวเจอ่ะ
เปล่าผมกดใช้เมาส์แท็บเอา
เริ่ม มันก็โดดไปถึงเลยเนี่ยพี่หวาย
คือปุ่มผมมีปุ่ม button เมาส์อะ
ฮะ
ก็โดดไปถึงเนี่ยอย่าง
เฮ้ยพี่หวายอยู่ไหนอะ
เรียกว่าใช้เรียก
พี่หวายอยู่ด่านไหนพี่
กระสุนได้ดี
ด่านแรกเลย
ตรงไหนที่เจอ
ด่านแรกชั้นบนหรือชั้นล่างเนี่ย
แถวๆนี้จำไม่ได้
ใต้เหรอ
เนี่ยพี่อยู่เนี่ย
เปล่ามันอยู่ตรงหินน่ะ
ไหนอะ
เราไปเราขวาไปหน่อยเราขวาขวา
เนี่ยมาห้องแรกเลยมาห้องแรกเลย
ข้างหลังข้างหลัง
พออยู่ไหนอะ
ผมอยู่ด่านแรก
เออได้ยินเสียง
ขวาขวาขวา
ออกมาดิกด back to lobby อะ
ขวาขวาบนขวาบนขึ้นไป
พาไปกระโดด
บานเน่ขวาไงไปมาวิ่งกลับมาแล้วปะ
ไหนพออยู่ไหนอะ
เอ้ยทำไมไม่ออกให้ผมวะ
ลงเลยลงเลยลงเลยลง
นั้นในก็ฝึกกระโดดไป
ไอ้เหี้ยอะไรวะ
โอ้โห
ข้ามได้พอ
ขับรถพลาด
ข้ามได้ก็เก่งแล้ว
เอ้ย
<coughs> มันช้าแล้วนะ
ทางไหนทางขวา
มาขวาเลย
เฮ้ยเอ้าแม่งยิงถังไอ้สัส
<laughs> แพ้ตายอะ
ผมเอง
ขอโทษขอโทษผมเล่นไม่ค่อยเป็น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวพี่ขับดีกว่ารอบหน้าไอ้เหี้ยไม่รู้ทาง
เฮ้ยพี่หวายแม่งบีฮอปว่ะ
มาเรื่องขอเปลี่ยนปุ่มพูดไมค์ก่อน เอางี้อ่ะเป็นผมเปิดไมค์ auto ไปแล้วปะไปห้องล่างดีกว่า
เปิดได้เปิดได้
เปิด auto ก็ได้
User joined your channel.
ฮะ
เฮ้ยพี่หวายบั๊ก
ไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปแล้ว
ฟัน
ดึกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอนบ่าย
เขาบอกว่าเขาเดี๋ยวไปแล้วมันเป็นเฮีย
ฮัลโหลฮัลโหล
ปลากูคุยกับปลากูเฮีย
มาคุยต่อโดมต่อ
แต่มาแล้ว
<coughs> กดเลย
กดเลยนะ
ต้องเล่นสักวันสองวันนะถึงจะพอเป็นอ่ะแต่ตอนนี้เริ่มเป็นละ
เวลเล่นกับผมสองคนตาพี่
สวัสดีทุกคนด้วยครับ
อยากจะเล่นเคาน์เตอร์เอง
User disconnected from your channel.
วันนี่หว่าเบ ล
เดี๋ยวแม่เจอทีมว่ะ
พี่เนี่ยมันเล่นด้วยกันเปล่า
ไม่ครับเดี๋ยว
เนี่ย
เล่นไร
ซ้อม H1
เนี่ย
ถ้าเนี่ยปั้นพอขึ้นแบบว่าขึ้นยศ
เล่นกับผมเลยเด็
เล่นไร
นกได้นี่แบบเชื่อเลย
เล่นด็อกเตอร์
ที่นี่เป็นสมัครเป็นลูกศิษย์เนี่ย
ยศมึงห่างกับกูเล่นสองคนไม่ได้หรอก
ไม่เล่นกับพี่เบลด้วยไง
ใครบอกว่าเล่น
มันต้องตีห้าคน
อย่าไม่เล่นเลย
กูอะไรวะ
ควรดูยศอะไรด้วยไอ้เหี้ย
เองเอาง่ายๆแต่ละด่านอะเอง
ไปพูดไม่ดูยศเลยไอ้เหี้ย
set smoke เอ้ย smoke ตรงไหนเป็นมั่งอะเขาเซตเป็นทุกที่อะเออ
มึงยิงกับ AK กูอะ กูต่อให้มึงยิงกับ AK 2ไหวไหมแค่นั้นแหละ
AK2คืออะไรวะพี่
กูไง
ข้าวไง
ได้หมดแหละ
เอ้ย AK2 ก็เออลงข้าวนี่หว่า
ยิงไหวนี่คือแบกนะ แม่นครับแม่น
แบก แบกใครพี่
แม่นตรงไหนแบก AK 2อ่ะ
โอ้โห
ชอบ
สองดาวแบก
พี่ว่า
AK2 เนี่ยนะ
จริงวะเนี่ย อันนี้จริงวะ
ชื่อเนี่ยแม่งเฟี้ยวไว้ชื่อแม่น
อ้าวเหี้ย
เออชื่อแม่นชื่อโคตรเฟี้ยวอ่ะแบบชื่อแม่น
ก็คนเขาแม่นนะพี่โดม
เออเฮ้ยไอ้แม่นมาป่ะเนี่ย
เฮ้ยผมกดตัว E เก็บของไม่ได้วะ
ดันเลยนั่นเลยเดี๋ยวเขาดักตุยให้
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะ
เวลามันหมดแล้ว
แล้วพี่ อันกับพี่เนี่ยใครยศสูงกว่าพี่อันนะ
ไม่อ่านไม่อ่าน
ที่แม่งโหด
ทำไมแกยศสูงอ่ะ
ว่างๆไปดูอัด
ไปไหนเนี่ยเมืองเหรอ
โอ้ยโหเสนียชนล่มเอารถร้อนล่มเป็นโดนชนเลย ซ้ายขวา เนี่ยเวลาแบบว่าหันขวาหันมาไปทางขวาแล้วกดเลื่อนทางขวาเออ
เอลองดันเอลองดัน
หันซ้ายก็กดเลื่อนทางซ้ายป่ะล่มมันจะไกลเลย ทำไวขึ้นเรื่อยๆ
อ่าอ่า
พี่เบลเล่นไหมพี่เบล
ไม่ต้องทำไวมากไวแบบปานกลางนั่น
โดมไม่นี่
เบลเล่นไหม
แต่ถ้าลงพื้นไม่ไวก็คือกดซ้ายขวา
โอ้โห
ฮะ
เล่นเลยไม่เล่น
กดดังแปดด้วย
ดูพีมจริงเหรอวะ
เนี่ยไปลงไหนวะ
ชื่ออะไรอ่ะไอ
ลงเมืองใหญ่ หน้าเลยอืม
ผม MGE เองนะ
ระวังนะคนเดียวนะ
ระวังไม่กลัวครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ
โอ้โหพากูมาเจอยี่อะไรอีกแล้วไอสัตว์
ช่วยเนี่ย
ฮะ
เจอสุพีม
ตามไว้ก่อน ระวังคนนะวิ่งตามโกดัง
เออตาย <laughs> มันมีปืน
ไหนอยู่ไหนอยู่เพิ่งออกอยู่เพิ่งออกอยู่ไหน
เอาออกไปแล้วอยู่ในโกดังเลย ปืนธรรมดา
ตังเนี่ย
ไอ้อะอยู่ไหน
อุ้ย
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
ตาย
เอาเป็นว่าเดี๋ยว
โอ้มีสองตัว
ผมไปหัดเล่น H1Z1 ก่อนนะคะเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
ไหนอะ